มานะฮะ เรามาเล่นกันต่อเลยกันนะครับ ซึ่ง part นี้ผมว่าผมจะเล่นให้มันจบเลยนะฮะ น่าจะเป็น part สุดท้ายของเราแล้วนะฮะ ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะฮะ <laughs> แม่เกมนี้ช่างยาวนานเหลือเกินนะครับผม แหมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะยาวนานที่สุดของ Zombotron แล้วนะฮะที่ผมเล่นมา เพราะว่าภาคหนึ่งก็แค่สองตอน ภาคสองก็แค่ <laughs> ภาคสองก็แค่สามนะฮะ แหมแต่ภาค Time to Machine นี้ล่อไปสี่นะฮะ แหมรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะ <laughs> แหมโอเคมา เรารีบเล่นให้จบไปดีกว่านะครับ อืมซึ่งตอนนี้มันยังง่ายอยู่นะฮะ เรายังมีเกาะเป็นรถคันนี้อยู่ แต่ว่าเมื่อผ่านแบบยังไงอะผ่าน mission นี้ไปเราจะได้ เอ้ยยังไม่ spoil แล้วกันนะฮะ แหมเดี๋ยวเกมไม่สนุก ผมยังไม่ spoil แล้วกัน ถึงแม้ว่าต้นต้นเกมผมจะ spoil มาเยอะแล้วก็ตามนะฮะ เดี๋ยวถอยแล้วก็เดินหน้านิดนึงนะครับ รถมันไม่มีแรง อืมแรงขับมาละ หนึ่งพันแรงโมไปเว้ย ยกล้อ อืมลงแบบนุ่มๆนะฮะ <laughs> ย่ายางแม่งโคตรน่ากลัวยางรถคันเนี้ย <laughs> น่ากลัวเกิน ไปนะฮะโอ้ยระเบิด เฮือยกล้อ <laughs> รถยกล้อนะฮะ จังหวะนี้ นี่ไปต่อเรื่อยๆนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องระวังไม่ให้ล้อหน้ามันยกนะฮะ ยกแล้วมันแบบมันเสียจังหวะเลยอะรถมันเป็นแบบช้าๆนะฮะ มันเป็นแบบอืดๆเลยอะ ไปนะฮะ เตรียมตัว อื้อ นี่เหยียบ อืม อะไรดูดไม่ได้อะสิ แหมแมงมุมมันดูดไม่ได้แล้วนะฮะ มันเป็นแมงมุมหรือเอเลี่ยนนะ <laughs> แม่ถ้าเป็นภาคสองมันเป็นแมงมุมนะฮะ แต่ภาคนี้น่าจะเป็นเอเลี่ยนนะครับ ไป เหยียบให้มิดไมล์ อืม อุ้ยยกล้อ ปัง เรียบร้อย โอเคเราน่าจะมาถึงโรงรถแล้วนะฮะ สวย โอ้พระเจ้าช่วย ให้ตายสิ ถ้านายทำแบบนี้บ่อยๆ มีหวังฉันได้ตายแน่ เฮ้ย บังเกอร์เราพังหมดแล้ว <laughs> ฉันก็ไม่อยากเสียเวลานะ ฉันก็เลยหาทางที่ไวที่สุดก็ไปชนเข้ามานี่แหละ <laughs> ประมาณแบบหาทางที่ไวที่สุดนะฮะ จากประโยคที่แปลเมื่อกี้นะครับ แหม ไม่อยากเสียเวลาไปหาทางที่ไวที่สุด <laughs> มันก็เลยชนเข้ามาเลย <laughs> มา คราวนี้เราเอาแคปซูลขึ้นหลังรถได้แล้วนะ ทุกอย่างก็น่าจะพร้อมแล้ว แหม ฉันขับใช่ไหม ใช่ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แผนของฉันนี่นะ ฉันว่าเบาะหลังๆก็เหมาะกับฉันดีนะ ประมาณแบบว่าเขานั่งหลังก็พอประมาณนี้ อืม ให้เราเป็นคนขับนะฮะ เปิดประตูเลย เดี๋ยวพ่อจะซ่อมแคปซูลนี่เอง ก็ไอยานที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ แล้วก็พยายามอย่าขับรถให้มันสั่นว่ะเชือกรัดมันเก่านะ ก็สรุปแบบง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือเขาบอกว่าเออเนี่ยพร้อมแล้วทุกอย่างอ่ะพร้อมแล้วแล้วเราก็เลยถามว่าเราจะได้เป็นคนขับไหมไอตัวละครผู้หญิงมันก็เลยบอกว่าแน่นอนเออ อะไรนะนั่นมันอะไร อะไรก็ไม่รู้อ่ะนายรู้ไหม มันมีคนพังกำแพงเข้ามาแล้วพวกเราควรที่จะไปจากที่นี่เถอะ เดนจาวูเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร เร็วเข้าทุกอย่างพร้อมแล้วไปกันออกไปจากที่นี่ทีเถอะประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเปิดประตูเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะสั่นคือถ้ารถสั่นนะแบบไอ้ด้านหลังตกนี่คือเราแบบเกมเลยนะฮะคือเราแบบต้องมาเริ่มต้นแบบตรง checkpoint เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อน คือมันจะยากนะฮะถ้าเราไม่เคลียร์ตรงนี้ก่อนซึ่งบอกไว้ว่านี่จะเป็นภารกิจเกือบสุดท้ายของเกมภารกิจหน้านะฮะเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับแม่ซึ่งมันเป็นภารกิจที่ bullshit มากที่ผมไปดูมานะฮะคือเอาง่ายๆแม่งโคตรยากนะครับ นี่ไงแล้วก็ต้องไปเกิดไกลด้วยเพราะผมไป checkpoint ตรงด้านหน้านะฮะ โอ้ยตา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 ย ไปรีบไปนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้เมาส์เอาไปกดด้านนอกมันเลยกด stop ไปนะครับ เอ้ยนี่ minigun ศาสตร์ มีตัวไหม โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ ไป ขึ้นรถไปดีกว่านะครับโอ้ยมันพังหลังมาแล้ว โอ้โอ้หุ่นยนต์มันอยู่ด้านหลังนะฮะไปดีกว่า แม่จริงๆแล้วหุ่นยนต์มันจะไล่หลังเรานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ขับถอยหลังไปชนหลังมันมันก็จะไม่ตามเรานะฮะ คือตอนแรกที่ผมเดินออกมาตอนแรกอ่ะคือไม่ใช่มาเคลียร์อย่างเดียวคือถ้าเราเดินออกมาตัวเปล่าๆอ่ะหุ่นยนต์มันจะไม่ตามหลังเรานะฮะ แม่ ไป อันนี้ผมไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะครับคือไปดูฝรั่งมันมา <laughs> แม่ อุ้ยหัวแตกเรียบร้อยโอ้ยไอ้ด้านหลังจะพังแล้วนะฮะคาโก้เราจะแตกละ แม่ไอ้ด้านหลังนี้ไม่ต้องแคปซูลก็คือยานอวกาศนั่นเองนะฮะไอ้ตรงนี้ มาด่านที่สิบสี่หวังว่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนมันมักจะยากเสมอ <laughs> มันมักจะไม่เอาผ่านง่ายๆนะฮะ แม่มันต้องยากแน่นอน ไป เข้าไปเลยนะฮะอืมลุย ลุยเต็มที่ แม่ แหมเมื่อกี้ตายนะฮะอย่างที่ผมบอกด่านนี้แม่งโคตรยากนะฮะ แป๊บเดียวอ่ะพังอ่ะ <laughs> มาคราวนี้ผมเหยียบเหยียบแบบยับยับเลยกันนะฮะ เมื่อกี้เราโดนระเบิดนะครับคาโก้มันก็เลยระเบิดนะฮะมันก็เลยพังเลย แหมแคปซูลมันค่อนข้างที่จะบอบบางนะฮะเชือกมันจะขาดไม่ใช่อะไรนะฮะ อืม เร่งเครื่อง ตอนนี้นี่ลากรอบแบบเต็ม speed เลยนะฮะ อืมเหยียบถ้าจำไม่ผิดมันจะมี น่าจะไม่เกินสองด่านนะฮะน่าจะมีสิบสี่ไม่ก็สิบห้าด่านนะครับอันนี้จากการเดานะหรือเปล่าจำไม่ได้นะฮะแหมเรานั่งกันมาชั่วโมงกว่าละลืม เอ้ยมันขึ้นวิบมาพอดีอุ้ยระเบิดโอ้ยเกือบ เกือบแตก โอ้มันมันสับหลังเราไม่นะ อย่ามายุ่งกับคาโก้เออ ไป แม่ด้านหน้าเล่นมาซะหน่อยไอตัวระเบิดนะฮะเดี๋ยวมันจะแบบคือมันรุนแรงมากอะเวลามันยิงระเบิดอัด cargo เราอะ มาเราต้องเล่นแบบรอบคอบนะฮะเมื่อกี้เราตายแบบโง่ๆไปแล้วหนึ่งรอบ อุ้ยไปไม่ได้ แหมผมไม่อยากเหยียบระเบิดด้วยประเด็นขอยิงระเบิดก่อนนะฮะ โอเค กระสุนปืนก็น่าจะได้ใช้เท่านี้ก็น่าจะพอนะฮะ แหมสรุปเลยคือเราไม่ได้ซื้อ อาร์ พี จี มาเล่นจอยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแหมแค่มี minigun นี่ก็เพียงพอแล้ว โอ้ยอย่าระเบิดนะพี่ขอล้อหลังกูไปเถอะโอเคคือถ้าล้อหลังมาตกไปไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับคือรถเราจะติดเลยนะฮะ แหมซึ่งเป็นอะไรที่โคตรยากอะผมบอกเลย ไอ้กว่าจะผ่านถึงด่านสิบห้าแล้วนะฮะสุ่มแม่งมีกี่ด่านวะเนี่ย <laughs> มีสิบหกด่านหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ อะไรกันเนี่ย ที่นี่แหละ แคปซูลนั่นตอนมามันสั่นมากมันเป็นยังไงบ้างอะตอนเนี้ย ดูนี่สิไม่ต้องห่วงฉันซ่อมมันได้นะ แต่ตอนนี้ฉันมีอีกหนึ่งงานสำคัญให้นายไปทำอ่ะนะฉันอยากให้นายไปดูหน่อยว่าเครื่องสตาร์เตอร์ยังทำงานอยู่หรือเปล่าไปซะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ฉันคิดว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่ดูแลพ่อฉันตอนเขาซ่อมแคปซูลนะเพราะว่าที่นี่มันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นฉันจะอยู่ที่นี่นะ อ่าฉันว่าฉันไปคนเดียวได้อยู่นะอืม ฉันโอเคงั้นเอาไปว่าฉันไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมเอาวิทยุไปว่ะจะได้ติดต่อกัน โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ไป เราต้องไป แม่เขาจะมาส่งเราแค่หน้าประตูนะฮะถ้าเราเข้าประตูนี้ไปเพื่อนเราก็จะไม่ไปกับเราแล้วนะฮะคือเราต้องลุยเดี่ยวนะครับ นี่ลุยเดี่ยววะ มาเราต้องไปเช็คเครื่องสตาร์เตอร์นะครับว่ามันยังติดยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับไปรีบไปไปดีกว่า มีของไว้ขายมี เอ เค นะฮะไม่เอาผมจะเอาเจ้าสิ่งนี้อย่างเดียวนะฮะ minigun โอ้โหซื้อของได้ monster แถมมานะฮะโคตรเฟี้ยวเลย ไปพวกแมลงฆ่ามัน ฆ่ามันสิไม่ใช่ฆ่ากู <laughs> ไปฆ่าแมลงไปอืมสุดท้ายผมก็ต้องฆ่าเองสินะเอื้อแตก แหมเอามีดไปสู้น่าจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะฮะ อืม minigun สาดเข้าไป เรียบร้อยแต่ตอนนี้เงินเยอะมากเลยนะฮะ ซื้อ เอ เค มาเล่นสักหน่อยดีกว่าเงินมันเหลือๆนะฮะผมว่า อาร์ พี จี ไม่น่าเอามาขายแล้วอะ อืมเดี๋ยวเปลี่ยนกับปืนเอ่อ เราทิ้งพลั่วแล้วกัน เอ้ยทิ้งมีดด้วยกันนะฮะผมอยากเก็บพลั่วไว้เพราะว่ามีดเราใช้บ่อยวะ อืมตูม ตูมสิเอออย่างนั้นแหละสวย แม่อันนี้น่าจะเป็น mission สุดท้ายของเกมแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ <laughs> แม่ขอบคุณจริงๆนะครับ แม่แทบไม่เชื่อเลยว่าผมจะได้กลับมาเล่นเกมนี้จริงๆนะฮะ แหมผมจะกดลิฟต์ขึ้นมาทำไมเนี่ยโอเค มันลงไปอยู่ในบล็อกที่ผมต้องการละ ปุ้ง สวยโอ้ผมจะไปเอากล่องทองอ่ะ โอ้ตายละเอออย่างนั้นแหละดันออกมา แม่ โชคดีพอดีไปนะฮะที่มันเดินออกมาดันอ้าว ปืน flare เหรอ เฮ้ย มันไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวผมจะยิงให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันจะเป็นแค่พลุดอกเดียวอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะส่วนตัวสำหรับผมนะฮะเนี่ยคือมันโคตรห่วยไป เอ เค ยังดีกว่า แหมแต่เรามี minigun นะฮะจะใช้ เอ เค ไปทำไม <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับปืนก่อนนะฮะแหมมันไม่ดีอ่ะ มา ไปต่อดีกว่า อืมเรามีเครื่องช่วยทุ่นแรงไว้นะฮะ นี่ไปเว้ย ฉันเลือกนายเจ้าลูกคาง อืมอุ๊ยตาย โหด้านล่างมาเป็นมาเป็นดงเลยนะฮะ มา sticky bomb ตอบโจทย์อุ้ยพลาดพลาด แม่ มาขึ้นมายิงดักจุดเกิดอะเอาดิโอ้ โหหนึ่งนัดหนึ่งตัวครับตอนนี้ แม่ใช้ได้โคตรสิ้นเปลืองโอ้ยโคตรเยอะ แม่ เยอะเกินอุ้ยอุ้ยอะไรระเบิดโอ้โหไอตัวไอตัวยิงระเบิดมานะฮะ นี่ยิง ยิงกราด นี่แน่ โอ้โหมันไปติดอันนั้นแหละโอเคผมควรจะใช้เครื่องทุ่นแรงไม่ได้แล้วนะฮะ อ้าวมันเดินไปเดินไปชนน็อตให้ตัวเองตายเพื่อ แม่เดินไปตายซะงั้นนะฮะ ไปรีบไปต่อดีกว่านะครับอุ้ยไอตัวหลังมา ช่างมันไม่สนเว้ยไปแล้ว แม่เอ้ยวิบมันตกสวยวะนี่มันบังคับใช่ไหมเนี่ย แม่มันบังคับให้เคลียร์ใช่ไหม <laughs> ผมกดวิบขึ้นไปนะแต่มันยังลงมาอยู่อ่ะ แย่จริงแย่จริง ไปกดลิฟต์ขึ้นไปนะฮะ โอ้โหด้านบน เป็นเบื่อพระเจ้าช่วย มาลงมาดิลงมาดิอืมโอเคยิงดักจุดเกิดนะฮะ อุ้ยระเบิด ใครมา อืมไอตัวไอตัวระเบิดมานะฮะเออ แม่ มาเกิดตรงไหนโอเคเกิดตรงนี้ รู้สึกว่าข้างๆมันน่าจะให้เอาตัวระเบิดไปยิงนะฮะ อืมไปไม่ได้โอเคสงสัยว่าคงต้องระเบิดกำแพงตรงนี้หรือเปล่า ประตูตรงนี้มันล็อกอะ เปิดไหมไม่เปิดนะฮะโอเคแปลว่าเราต้องระเบิดด้านบนจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเผื่อผมอาจจะพลาดอะไร ถ้าไม่มีอะไรตรงนี้แปลว่ามันจะให้เราระเบิด นั่นไงแม่งน่าจะให้เราระเบิดจริงๆแม่ถือ grenade launcher ไว้รอเลยนะฮะ ไปขึ้นไป ขอให้เป็นทางนี้ทีเถอะ ตุ้ม สวย อุ้ย เจอไอ้นี่อีกแล้ว มาเดี๋ยวผมจะ ยิง เอื้อไม่โดนวะ อ้าแตก เกิดไหนเนี่ยเกิดที่เดิมนะฮะอืม เอ เค ยัด แม่ เอ เค ยักษ์ล่อง ไป อืมลงไปแล้วนะฮะฟันเฟืองสองตัว ลงไปหมุนมันซะ โอเคเหลือตัวเดียวนะฮะมันยังรอดอยู่ นี่เรามีเครื่องทุ่นแรงโดดมาเลยโดดมาเลยมันโดดข้ามเว้ย <laughs> นึกว่ามันจะโดดลงไปตกไปตายนะฮะแม่ ลงมาทำไม เอ้าเปิดไม่ติดเออนี่ได้ปะ อืมโอ้ยไม่ทันมันไอตัวพวกนี้มันโคตรอึดอะอึดไม่พอมันแบบยิงเราไวมากเลยนะฮะ อืมเรียบร้อย กดโอเคได้อยู่ตรงนี้มีกระสุนให้เติมนะฮะ อะไรเนี่ย มีใครได้ยินฉันไหมทราบแล้วเปลี่ยน มีเสียงชูสิบสี่อะไรสักอย่างมานะฮะฉันเข้ามาที่ห้องควบคุมได้แล้วและฉันมีข่าวร้ายกับข่าวดีทราบแล้วเปลี่ยน อันนี้คุยวิทยุนะฮะ ฉันขอฟังข่าวดีก่อนแล้วกัน ไปนะฮะ ตอนนี้พื้นที่ข้างในสถานีเคลียร์แล้วแต่ว่าฉันไม่มั่นใจนะว่าเครื่องปั่นไฟมันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าทราบแล้วเปลี่ยน แม้รู้สึกว่าเราจะมีโอกาสครั้งสุดท้ายคือเราต้องเชื่อมต่อโดยตรงกับเครื่องปฏิกรณ์แล้วอ่ะ อ้าวกลับมาที่นี่ทราบแล้วเปลี่ยน ไปนะฮะ มา โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะป่ะรีบไปดีกว่า แม่ อ้าวมีสิบหกด่านอย่างนั้นเหรอ โอเคด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้ไก่ข้างบ้านผมก็ขันแล้วนะครับโอ้โหเว้นดึกจริงตอนนี้ตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดแล้วมาต้องรีบแล้วฮะ โอเคมีเสื้อเกราะแถมมาให้ ไปรถแรกแจกแถม อืมระเบิดไป สวยงามนะฮะ โอ้ยโดนยิงหัว อืมตายซะ โอ้ยไม่มีคีย์ จบละจะขึ้นไปไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ยิงไอ้นี่ อืมลงมา โอเค ไป รีบไปดีกว่านะฮะ mission สุดท้ายละเราต้องรีบแล้วนะฮะแหม่ตอนนี้ตีหนึ่งละ แหม่ผมตีตีไปเล่นจบวันนี้ก็ตีสองเลยฮะเอ้ยประตูเปิดอืมมาเป็นดง โอ้ไอ้ด้านบนไอ้ตัวแดงอืมใครมาอีกนะ อ้าวระเบิดเฉยๆนะฮะไม่เห็นมีคนเลย เอื้อแตก บ้าจริงมาเราเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะอย่าไปเก่ง ว่าไงนายใช่ไหมเพื่อนที่ยิงเราเมื่อกี้ อุ้ยมันโดดมาแล้วสวย เฮ้ยโดดไม่ขึ้นอ่ะ โอเคขึ้นแล้วนะฮะ ได้เงิน หวังว่าจะมี อาร์ พี จี ขายนะอยากได้ อาร์ พี จี <laughs> แม่เป็นอาวุธหนักอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ว่าผมอยากเล่นมาก แม่ตอนนั้นน่าจะซื้อ นี่ไงว่ากระบอกว่า สี่พัน แม่ อืมถ้าซื้อนี้ไม่พอว่ะเดี๋ยว งั้นเราคงต้องซัด อาร์ พี จี ยาวๆเลยสินะ นี่ถูกใจสายอาวุธหนักนะฮะ เดี๋ยวผมเอาเอ่อพลั่วออกแล้วกันเพราะว่ากระสุนปืนเราก็เยอะอยู่นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้พลั่วละ นี่ อาร์ พี จี โคตรเฟี้ยวอ่ะ แม่เฟี้ยวจริง นี่ดัน ลงไป โหมาเป็นมาเป็นตึบเลยนะฮะ ระเบิดอืมสวยเอ้ยมันมาอีกแล้ว เยอะแยะจริงๆเลย เยอะแยะตะแป๊ะขายหมูไป โอเคตรงนี้พยาบาลนะฮะ แต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไปผมรีบกลับไปที่เดิมดีกว่านะฮะ จะได้เอาคีย์การ์ดไปใส่ แล้วก็จะได้ไปจากที่นี่สักทีนะฮะ แม่ เราอยู่กับเกมนี้มานานเหลือเกินนะครับ อุ้ยตกโอ้จีสัสไคเราถูกรุมเปิดทางด้วย อาร์ พี จี ไปแล้วต่อไปก็ minigun นะฮะ เป็น combo ที่ดี เอื้อแตก มาเกิดตรงนี้นะฮะ มาสุดท้ายเราก็ต้องลงไปอยู่ดีนะครับ อืมตายสิ เรียบร้อย โอ้ยไอตัวพ่นพิษ แหมล็อกเกอร์นี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะเปิดซะหน่อย โอเคเขาบอกให้ไปทางนี้ โอ้ยด้านบนยืนรอเป็นคิวเลยนะฮะโอ้ย แหม โหแล้วมันหนีไปไหนแปลว่าฝั่งนู้นมีการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ โอ้เงินเยี่ยมไปเลยเอ้าขึ้นไม่ได้ แย่จังเอ้าขึ้นไม่ได้ฮะ อะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าห้องนั้นมีบอสอ่ะ อันนี้ผมเดานะฮะมันมีที่ซื้อขายแบบเนี้ยปกติมันจะไม่มาถี่ขนาดนี้ไงอันนี้มันมาถี่มาก ผมอัดกระสุน minigun เลยเอาไว้ง่ายซื้อกระสุนไว้ได้ซื้อไปให้หมดนะฮะตอนนี้ มาซื้อละ ไปมีบอสปะเนี่ย ไม่มีบอสเหรอ แปลกว่ะ ปกติต้องมีบอสอ้าวไม่ใช่นะฮะ ไม่มีบอสนะครับผม ผมก็นึกว่ามันจะมีบอส ก็ไปแบบเตรียมของมา มา อาร์ พี จี ยัด แม่เอ้ยใช้ minigun ก็พอมั้งงานนี้ ยากาดแวมโบ้มาเอง <laughs> แม่รู้สึกว่าตรงนี้จะพังได้นะครับแต่ว่าช่างมันเถอะ แม่กดวิบลงมา โอ้โหมันมันลงมาต้อนรับเลยว่ะอืม minigun แม่ใช้คุ้มจริงๆเลยนะฮะไม่เปลี่ยนปืนสักที สี่ร้อยกว่านัดยิงแบบยาวๆอืมอะไรอ่ะ ทราบว่าเปลี่ยน ฉันอยู่นี่ ฉันยังอยู่ประมาณนี้นะฮะ เร็วเข้า ไปนะฮะ เร็วเข้าพวกเราถูกโจมตีอ้าว เราต้องการความช่วยเหลือ เร็วเข้าเราต้องการนาย ฉันกำลังไปรอแป๊บหนึ่งทราบแล้วเปลี่ยน เรียบร้อยนะครับตรงนั้นถูกโจมตีนะฮะเราต้องกลับไปช่วยนะฮะ แม่ทำให้เราฟาดไปถึงสิบแปดนาทีแล้วตอนนี้มาไม่เกินยี่สิบนาทีตามที่ผมได้เกริ่นไปนะฮะ คลิปนี้ แม่ขอให้ไม่เกินยี่สิบนาที <laughs> อืม ถ้าเกินก็อย่าเกินยี่สิบสองอ่ะเอาจริงๆเพราะแบบมัน mission สุดท้ายแล้วนะฮะ แหมเพราะว่าผมก็กะเวลาไม่ได้นะฮะ ให้ตายสิ แต่ผม ยังไม่พูดด้วยกันว่ากี่นาทีนะฮะเพราะว่ากะไม่ได้จริงๆนะฮะ แหม โอ้โหผมไปกดลิฟต์รอไปดีไหม ไอ้ด้านล่างเยอะเหลือเกิน ถ้าเราไม่ใช้วิปจะได้ไหมเนาะ แต่มันมีวิปให้ใช้อ่ะ แปลว่ามันต้องให้เราขึ้นอ๋อมันมีกล่องทองเฉยๆ เดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วกันนะฮะหลังจากที่ผมเคลียร์ไอ้พวกนี้เสร็จ ไปเปิดกล่องเออ แตก อืม ฆ่าแม่งฆ่าล้างโคตรนี่ระเบิดสวย ไปคราวนี้เราก็กลับไปจัดการกับศึกเดิมแล้วนะฮะอืม รอดเหรอ เรียบร้อย เฮ้ย ก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนก็เอาเป็นว่าผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับทุกคน <laughs> ด้านบนมีกล่องทองฮะ แม่เดี๋ยวโดดขึ้นไปเอาซะหน่อย เออจึ๊บอ้าวไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะฮะเออนี่ได้เลือดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก เจ๋งจริงๆแล้วน่าจะหนึ่งร้อยหกสิบมั้ง แม่ โอ้โห อาร์ พี จี เตรียมรอไปเห็นพื้นด้านบนพังนะฮะเอ้าจบแล้วหรือเปล่า โอ้ไม่นะไอ้พวกปีศาจ ฉันมาช้าไป ฟีน่าก็ไอตัวผู้หญิงที่ว่ามาช่วยเรานะฮะ มาจบเกมนะครับ นี่เกม complete เรียบร้อยแสดงความยินดีฟีน่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แคปซูลจะทำงานอย่างที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่า แม่ แล้วก็แคปซูลจะพาเราไปที่ไหนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไปบรรทัดเกือบสุดท้ายนะฮะบางทีเราคงจะพบคำตอบในไม่ช้าแล้วก็ขอบคุณที่เล่นเกม นี่ก็เป็นสกอร์ของผมนะครับก็ได้น้อยไปเอาจริงๆเพราะเรารีบเล่นนะฮะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูแต่ต้นจนจบนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันเกมหน้านะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเกม วาย แปด เกมนี้ผมคงไม่เล่นอีกแล้วนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย